สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อีสานเคาเจอร์นะคะ เราจะพาทุกคนมา ล้างเห็ดกันนะคะ เห็ดนี้เราก็ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผ่า ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่เรา ได้มาในวันนี้นะคะทุกคน ก็พอดีแกงนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวจะแกงให้ดูกันเลยวันนี้ว่าเราแกงแบบ แกงแบบอีสานอีสานเนี่ยเขาแกงกันยังไงนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนชอบไปหานะทุกคน ไปหาเห็ดมาเนี่ยมันสนุกมาก มันเป็นการผ่อนคลายนะคะ ไม่รู้ว่าใครบางคนจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆเนี่ย งานอย่างอื่นเราก็ทำมาเยอะละ วัน เสาร์อาทิตย์เราก็ไปผ่อนคลายนะคะ อันนี้เป็นเห็ดโคนนะคะ ทุกคนเป็นเห็ดโคนใหญ่ ได้มาแค่ดอกเดียวนะคะ เมื่อกี้นี่ก็อันนี้เป็นเห็ดเห็ดขาวดินนะคะ ทุกคน เห็ดขาวดิน ส่วนอันนี้ก็คือ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ดำขนาดนี้ เขาคือเห็ดถ่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็ดดำ เป็นเห็ดแดงนะคะ ทุกคน หรือว่าเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งภาษาอีสานเขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมากค่ะทุกคน อันนี้เห็ดยางนะคะ ที่เรียกมันเห็ดยางเพราะว่ามันคงจะเกิดใต้ต้นยางมั้งคะทุกคน อันนี้ก็ขาวดินนะคะ เหมือนเดิม เห็ดดำเห็ดแดงนี้ รุ่นตะมุตะมิน่ารักค่ะทุกคน เราก็จะพยายาม ผ่าให้พอดีคำนะคะ วันนี้ที่ได้มาเนี่ยก็จะมีเป็น เห็ดดำเห็ดแดงนะคะ ทุกคน แล้วก็ เห็ดขาวนะคะ ได้เกือบทุกสีเลยนะคะ สีม่วงนี่ก็จะเป็น สีม่วงเราก็ได้นะทุกคน สีม่วงเนี่ยมันจะเป็นเห็ดเอ่อ เป็น เป็นเห็ดผึ้งยูคานะคะ ทุกคน เห็ดเขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขมนะคะ เราก็จะได้ อันนี้ อันนี้เห็ดหน้าบัวนะทุกคน เห็ดหน้าบัว ก็จะบอกว่าบางคนก็จะบอกว่ามันจะขมขมหน่อย ก็วันนี้ก็ลองเก็บมา จะกินกันดูนะคะว่าจะขมจริงหรือเปล่านะคะ ดำเห็ดแดง ก็พยายามล้างให้ดีแล้วแหละ แต่ว่า ล้างได้สี่น้ำแล้วทุกคน นี่คือน้ำที่สี่นะคะ เราจะล้าง ล้างหลายๆน้ำหน่อยเพื่อที่จะให้ดินที่มันอยู่ใน ในซอกในกลีบของเห็ดเนี่ย มันออกไปจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะไปกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ไม่น้อยนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น เป็นกะละมังเล็กๆนะคะ แต่ว่ามันก็ได้เกือบเต็มเนาะ เวลาเราแกงออกมาเนี่ย อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งนะคะ ทุกคน เห็ดผึ้งขม ก็จะมีเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม สีม่วง สีดำนะคะ เราก็เก็บมา เราก็มาต้มออกก่อน ต้มน้ำมันออกก่อนนะคะ ทุกคน ทีนี้ อันนี้ก็คือหม้อน้ำที่เราต้มเดือดไว้แล้วนะคะ ในนี้ก็จะมีส่วนผสมของตะไคร้นะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาใส่ในหม้อนะคะ นอกจากนั้นก็จะมี อ่า เราตำพริกนะคะ ทุกคน ตำพริก ตำพริกกับหัวหอมนะคะ พริกสดกับหัวหอม ตำพอ พอบุบๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องละเอียดมาก เดี๋ยว เดี๋ยวใส่เห็ดกันเลยนะคะ น้ำเดือดแล้ว โอ้โห สีสันเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นแกงที่แบบ แบบคนอีสานเขาชอบนะคะ ตามประสาคนรักเห็ดนะทุกคน ชมรมคนรักเห็ด ถ้าใครชอบเห็ดก็ยกมือขึ้นนะคะ วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เก็บให้ดูนะคะ เพราะว่าเห็ดมันยังขึ้นห่างๆอะทุกคน ห่างมาก แล้วเดินกว่าจะเจอเห็ดแต่ละทีนี่นานมากๆเลยนะคะ นานมากจริงๆ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยปลาร้านะคะทุกคน อืม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดกว่านี้อีกสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ ให้มันเดือดแบบฟูๆกันเลย เราค่อยใส่ปลาร้าเนาะ ปลาของเราก็จะเป็นปลาร้าขวดนะคะทุกคน พี่ไม้นะคะ แซ่บไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้หม้อเดือดกัน ดูค่ะทุกคนความเดือดก็มา พอความเดือดแล้วเริ่มมาแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่คือผักติ้วนะคะ กลัวว่าจะไม่เปรี้ยวได้ใจ ยอดมะขามอ่อนๆ ใส่เข้าไปอีกค่ะทุกคน อันนี้เปรี้ยวเนี่ยเราเอาออกได้นะคะ ทุกคน พอมันเริ่มแบบ เริ่มสุกเริ่มจะเปรี้ยวเนี่ย เราก็หยิบออกนะคะ นี่ นี่ จะ <laughs> จะเค็มไหมเนี่ย <laughs> นะคะ ไม่น่าจะเค็มเนาะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ อุ้ยลืมไปนะคะ เราลืมใส่นะคะทุกคน ลืมใส่จริงๆ ลืมใส่ คิว ซี นะคะ อันนี้คือผู้ตรวจสอบนะคะ ผู้คนจะตรวจสอบว่าแกงเห็ดของเราเนี่ย มันจะเบื่อไหม มันจะกินได้ไหมนะคะ เราก็จะดูจากสีของข้าวนะคะ ถ้าข้าวเป็นสีชมพูเนี่ย แสดงว่าไม่โอเคนะคะทุกคน ทิ้งได้เลยนะคะ แกงหม้อนั้น เราก็จะไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ เราถึงจะมาชิมรสกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะเกือบได้แล้วนะคะ ขาดไม่ได้นะคะทุกคน ผงชูรสนะคะ ปรุงรสกันเข้าไปนะคะ มันมีความกลมกล่อม ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแซ่บมากนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดขมเรานะคะทุกคน เห็ดขมหรือว่าเห็ดผึ้งขมของเรานะคะ เราก็จะเติมลงไป ไอ้ที่เราลวกไว้นะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวในระหว่างนี้เราก็จะไปเก็บใบแมงลักกันนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ แกงอีสานแกงลาวต้องใส่ใบแมงลักนะคะ ที่เดิมนะคะทุกคน ที่เดิมแห่งนี้เรามีนัด ประจำครัวเรือนของเรานะคะ สองกระถางนี้นะคะทุกคน ตอนนี้มันเพิ่มมาละอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่เราทำมาใหม่ ก็จะเป็นลูกของเจ้าตัวนี้นะคะ ลูกของของเจ้าต้นนี้นะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้ก็ ใบไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน หรือว่ามันเป็นเพราะมันมาบังต้นว่านต้นนี้ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเอาออกก็โดนแดดเยอะไป แล้วก็เขาก็จะไม่ค่อย